มาออกกำลังกายกันเถอะเพื่อนๆ
มาเถอะมา มาเถอะมา ใช้เวลาว่างให้สนุก ใช้เวลาว่างให้สบาย มาเถอะมา มาออกกำลังกาย เพื่อร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง
ท่าแรก กระโดดตบ เตรียมตัว เริ่ม ต่อไป หมุนเอวนะคะเพื่อนๆ เตรียมตัว เริ่มได้ ท่าต่อไป ยกแขนขึ้น เอนตัวไปทางด้านขวา เริ่ม ต่อไป ยกแขนขวา แล้วเอนตัวไปทางด้านซ้าย เริ่ม ท่าสุดท้าย หมุนไหล่นะคะเพื่อนๆ เริ่ม บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูเหมียวอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูเหมียวจะพาไปรู้จักฤดูหนาวค่ะ ฤดูหนาวเป็นอย่างไรนะ ฤดูหนาวของประเทศไทยนะคะ จะไม่มีหิมะตกค่ะ จะมีหมอกนะคะ แล้วก็ลมพัดโชยเย็นๆค่ะ ฤดูหนาวในประเทศไทยนะคะ จะเริ่มตั้งแต่ช่วงกลางเดือนตุลาคม ไปจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ฤดูหนาวนะคะ จะมีอากาศหนาวมากเลยค่ะเอ้ย แล้วก็มีลมพัดโชยมาเป็นระยะระยะนะคะ แล้วหนูๆทุกคนนะคะจะต้องแต่งกายสวมเสื้อผ้าที่หนาๆเพื่อให้ร่างกายของเราอบอุ่นนะคะเด็กๆ แล้วฤดูหนาวนะคะ ของประเทศไทยเนี่ย จะอยู่ทางภาคเหนือค่ะ ภาคเหนือของเรานี่จะมีอากาศหนาวมากเลยนะคะ แล้วก็ภาคอีสานด้วยค่ะ ภาคอีสานของประเทศไทยก็หนาวเช่นเดียวกับภาคเหนือเลยค่ะ มีอากาศหนาวมาก และบางครั้งนะคะ ยังเกิดน้ำค้างหรือน้ำค้างแข็งอยู่ตามยอดไม้ต่างๆ จึงต้องผิงไฟคลายหนาว เพราะไม่มีเสื้อกันหนาวใส่ ถ้าเด็กๆมีเสื้อกันหนาวที่ไม่ได้ใช้แล้ว เด็กๆสามารถที่จะบริจาคไปให้เพื่อนๆที่อยู่บนที่สูงได้นะคะ ไปดูเครื่องแต่งกายในฤดูหนาวกันดีกว่าค่ะ เราจะใส่เสื้อผ้า เราจะแต่งตัวอย่างไรนะ ค่ะ เราต้องมีเสื้อกันหนาวนะคะ หมวก ถุงมือ กางเกงขายาว ผ้าพันคอ ถุงเท้า นะคะ นี่คือเครื่องแต่งกายที่ใช้ในฤดูหนาวนะคะ ถ้าเด็กๆแต่งกายได้ถูกต้อง เด็กๆก็จะทำไมคะ เด็กๆก็จะรู้สึกอบอุ่นค่ะ เด็กๆก็จะไม่หนาว แล้วเด็กๆก็จะไม่ป่วยด้วยค่ะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะ ว่ากิจกรรมที่จะทำในช่วงฤดูหนาว เขามีกิจกรรมอะไรบ้าง ก็จะเล่นว่าวไงคะ เด็กๆเคยเล่นว่าวไหม ไปเลยค่ะ ไปดูการเล่นว่าวเลยค่ะ
เมื่อกี้ของลาลา นู่นของลาลินอยู่นู่นไกลมากเลยตอนนี้ นู่นซูมเข้าไป อืออยู่นี่นี่เอง
เพราะว่าของลลินนะคะปล่อยเชือกเยอะกว่าสองสองม้วนเลยสามม้วนสามม้วนเลยนะคะ
อืม ของหนูเชือกกี่ม้วนนะคะ
สามม้วนนะ
สามม้วนเหรอ ปล่อยอีก อือปล่อยไปอีก อือ
ปล่อยให้หมดไปเลย
ปล่อยให้หมดไปเลยใช่ไหม นี่คือวิธีการเล่นว่าวใช่ไหมครับ เต้นไปด้วย อ่ะใช่ไหม
เป็นกอริลลา เฮ้ย
ครั้งหน้าจะเพิ่มได้ไหมคะ เพราะตอนนี้มีอยู่สองม้วนที่ปล่อยอยู่
ตา
เพิ่มได้อีกสักประมาณสองม้วนไหมมันจะได้ไปไกลกว่านี้
อ่าฮะขอคุยกับเพื่อนๆหน่อ่ยค่ะ
นู น
ไปถึงเครื่องบิน
จะบอกเพื่อนๆที่อยากเล่นว่าวไหมคะ
ก็บอกว่าให้ไปหาซื้อได้แต่ไม่รู้ว่าซื้อจากที่ไหน อืม เอ่อเพื่อนแม่เพื่อนแม่เขามาซื้อให้ค่ะ แล้วก็เลยมาลองเล่นแล้วก็ทำอย่างนี้นะคะ
อืม
เฮ้ยหมา สนุกมากเลยค่ะ
สนุกมากเลยค่ะ
เล่นว่าวจนให้มันบินขึ้นไป
ใจเจ้า เลย
จนไปถึงอวกาศเลย
ก็ค่ะ เฮ้ยทุกคน
เดี๋ยว
ทุกคน
เดี๋ยวเราอ่ะ
ก็นับกัน
เดี๋ยวเราอ่ะ เดี๋ยวเราอ่ะจะจะเอาของมารีวิวใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์
ใช่ค่ะ
กดแชร์ กด subscribe ด้วยด้วยนะคะแล้วก็กดติดตาม
ให้ให้ด้วยนะคะ ตาม
บ๊ายบาย
ไป
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ
ไปดูแบบฝึกหัดประจำวันกันดีกว่าค่ะ ผู้ปกครองนะคะ ทบทวนคำศัพท์ให้เด็กๆด้วยนะคะ คำศัพท์อยู่ด้านล่างค่ะ แถบสีเหลืองนะคะ หน้าหนึ่ง หน้าสอง หน้าสาม หน้าสี่ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ ให้เด็กๆทำร่องรอย หน้าที่สามสิบเจ็ดค่ะ ให้เด็กๆช่วยนับจำนวนสิ่งของที่ใช้ในฤดูหนาว และหาผลลัพธ์จากการลบ เขียนคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ไปดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่าคุณครูเตรียมหมวกให้เด็กหญิงและเด็กชาย สิบห้า ใบ อ่า มีทั้งหมด สิบห้า ใบนะคะ ในวงกลมสีแดง แบ่งให้เด็กหญิง ห้า ใบ ในวงกลมนี้นะคะ สีน้ำเงิน แบ่งไป หนึ่ง ใบ สอง ใบ สาม ใบ สี่ ใบ ห้า ใบ แบ่งให้ไปแล้วก็คือไม่เอา ตัดทิ้งไป แล้วครูเหลือหมวกให้เด็กชายกี่ใบคะ อ้าว เหลืออยู่กี่ใบ เห็นไหมคะ เด็กๆ เห็นไหมคะ นี่ ในวงกลมสีเขียว นี่คือเหลือนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเด็กๆมานับพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เหลือทั้งหมด สิบ ใบค่ะ เด็กๆลองไปทำดูนะคะ ต่อไปให้เด็กๆทำร่องรอยหน้าที่ สามสิบแปด ค่ะ เด็กๆนำตัวเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ในภาพนะ มาใส่ในช่องสี่เหลี่ยมด้านล่าง ในผังไล่เรียง เพื่อเรียงลำดับเหตุการณ์การทำกิจกรรมในฤดูหนาวของน้องก้อง อ่าฮะ มีภาพเล่นว่าว ใช่ กิจกรรมที่เรานิยมทำในฤดูหนาวคือเล่นว่าวนั่นเอง เด็กๆดูสิคะ ภาพไหนจะเป็นภาพที่หนึ่ง ภาพไหนเป็นภาพที่สอง ภาพไหนเป็นภาพที่สาม ภาพไหนเป็นภาพที่สี่ ครูเหมียวให้เด็กๆดูคลิปการเล่นว่าวแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆมาคิดสิคะว่าภาพไหนจะเป็นภาพแรก ลองทำดูนะคะ ต่อไปให้เด็กๆนะคะทำเสริมทักษะหน้าที่สามสิบหกค่ะ เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในฤดูหนาวกับคำที่ออกเสียงสระอีค่ะ ออกเสียงสระอีนะคะ คำแรก อ อี อี ก อากา อีกา คำที่สองค่ะ ทออาทา สออีสี ทาสีค่ะ เอ๊ะ ภาพไหนทาสี เด็กๆโยงเส้นไปเลย คำต่อไปค่ะ ชออะชะ นออีนี ชะนี อ้าว ชะนีอยู่ไหนเอ่ย เด็กๆดูสิคะหน้าตาคล้ายๆลิง ต่อไปค่ะ ฝออาฝา ชออีชี ฝาชี ฝาชีอยู่ไหน เด็กๆโยงเส้นเลยนะคะ ไปลองทำดูค่ะ ทำเสริมทักษะหน้าที่สามสิบเก้านะคะ ให้เด็กๆเติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะ คำแรกนะคะ คำว่าตะปูค่ะ ตะปู คำที่สองคือคำว่าจำปีนะคะ จำปี คำที่สามคือคำว่า กะปิ กะปิ คำที่สี่คำว่าฝาชี ฝาชี คำที่ห้าคือคำว่า ชะนี ชะนี คำที่หกอ่านว่า กะทิ กะทินะคะ ต่อไปค่ะ ให้เด็กๆนะคะทำใบงานสร้างสรรค์หน้าที่หกสิบสามค่ะ การบ้านค่ะ เด็กๆไปดูคลิปการสอนกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ของคุณครูพีท และถ่ายรูปคู่กับใบงานสร้างสรรค์หน้าที่หกสิบสาม เพิ่มลงไปในอัลบั้มการบ้าน วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ไปดูคลิปคุณครูพีทกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เจอกันใหม่วันต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ